โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกๆคนเลยครับวันนี้กลับมากับ ARK Sunken City นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นตอนจบนะครับของโปรเจกต์ใต้มหาสมุทรของเรากันแล้วเพราะว่าตอนนี้แบบมันยังเล็กมากๆเลย ก็ผมคิดว่าจริงๆมันควรจะใหญ่นะครับแต่ว่ามันเล่นได้แค่แบบซ้ายบนเนี่ยผมไปทำการบินนะครับสำรวจมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าหลักๆเลยมันจะให้แบบเราเล่นใต้น้ำนั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมาจับสัตว์น้ำนะครับทั้งหมดให้จบนะครับไม่ต้องค้างคากันอยู่เอาละเดี๋ยวตอนนี้ก่อนจะไปครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ ก็คือการหลอมเหล็กนั่นเองทุกคน มาหลอมเหล็กทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจับโมซานะครับ Sunken แล้วก็เนสซี่ Sunken มา เหล็กดิบเราน่าจะมีเหลืออยู่นะครับตอนนี้ อ่ะใส่เข้าไปก่อนแล้วก็มีไม้ โอเคเติมไม้เข้าไปเพราะว่าการหลอมในเนี้ยมันหลอมไวแต่มันใช้ไม้เยอะ เอาละเรียบร้อยพร้อมนะครับอาหารก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูที่ว่าที่เราทำการเผาทิ้งไว้ได้เท่าไหร่หูเนื้ออย่างเยอะ อันนี้เป็นเนื้อปลาย่างนะครับอย่างดี โอเคประมาณนี้ไป ได้แล้วครับเดี๋ยวตัวที่จะให้ไปกับเราเนี่ยก็จะเป็นฉลามนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาฉลามฟ้าของเราไปตัวนี้ผมก็จะใส่ชื่อไปเลยครับชื่อบลูนะ เอาละสีสวยมากเลยเป็นฉลามที่ต้องบอกเลยว่าสีสวยที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะครับ ใส่บลูเข้าไป ไปกันเลยหูย speed สุดจัดจริงๆครับโคตรไว แล้วก็ไอตัวนี้ผมก็ต้องการเนี่ย คือมันสามารถให้ออกซิเจนเราได้ครับตัวนี้ ตามไปใกล้ๆก่อนค่าสลบไม่เยอะนะครับตัวนี้เฮ้ยหนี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 เฮ้ยมันหนียิงตามโดนล่วงโอ้โหบังอาจ ตอนนี้ผมยอมสละลูกดอกสีฟ้าเลยเนี่ยมีแค่20นะครับ เลเวลโหเลเวลมันเยอะด้วยนี่หว่าดีเลยใส่อาหาร ตัวนี้ชอบเนื้อพรามครับใส่เนื้อพรามเข้าไป ฉลามผมน่าจะไม่มีเนื้ออะไรมากเพราะเนื้อพรามนี่ส่วนใหญ่จะได้จากข้างบน แต่ว่าเดี๋ยวลองไปเช็คเนื้ออีกทีหนึ่งนี่ปลาเลยเนี่ยไอ้นี่ปลาจับเต่าใช่ไหม ก็สำหรับเต่านี่มันไม่ใช่เต่าแปลกอะไรก็ไม่ต้องจับก็ได้เราจะเอาเฉพาะสายพันธุ์นะครับ Sunken แล้วก็สเกลสเกลเพียบเลยมันจะมีชุดสเกลด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไอ้พวกชุดของมันดูดิไอ้ Sunken City อ่ะต้องพิมพ์คำว่าสเกลใช่หรือเปล่านี่ ดูครับมันมีทั้งหมดครบเซตเป็นสีฟ้าเดี๋ยวดูว่าใส่แล้วมันจะ ว่ายน้ำไวขึ้นไหมหรือยังไง เฮ้ยมันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคน ทำอะไรได้วะ ลองว่ายน้ำดูดิ มันก็ไม่ได้เหมือนไวขึ้นเท่าไหร่นี่หว่า <laughs> ผมว่าเดิมๆช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยแล้วไอ้นี่กินไปบ้างยังเดี๋ยวดูดิ ยังไม่กินนะครับอาจจะหิวช้าระหว่างรอ ไปหาจับตัวอื่นต่อนะครับมีตัวไหนน่าสนใจบ้างวะเนี่ย ใช้กล้องสแกนดูรอบๆครับ ข้างหลังโลมาไม่เอาเนสซี่ด้านนู้นเลเวล 6-7 วันนี้ผมจะเน้นเลเวลแบบมหาโหดทุกตัว ตัวนี้เอ้ยนี่อะไรโอ้นี่ไอ้นี่โลมาตกใจหมดเดี๋ยวไปดูจะเอาเลเวลสักประมาณ 500-600 ขึ้นนะครับ มีไหมข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าบังครับต้อง up damage โอเค up ไปก่อนตัวนี้เลเวล40กว่า แล้วก็200จริงๆ200ก็พอได้เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนงาบไป งาบไปเรียบร้อย เอาไปก่อน200ต้องเยอะกว่านั้นครับ เติม damage ข้างหน้าตัวนี้67 582ได้อยู่ แล้วก็มีปลาใหญ่649นี่เอาเนสซี่ตัวนี้ก่อนเลยครับ เวล582ค่าสลบ 50,000 หุยหลายดอกอยู่เนี่ย บอกเลยว่าหลายดอกครับจัดไปดอกแรกเข้าไปก่อนครับดอกแรก 9,800 ยิงโดนคอวิโดนคอขึ้นเยอะเลยตีมาเข้ามาหุยไอปลาเล็กตามผมแล้วครับตอนนี้ยิง ตามมาได้ตามมาได้ไม่เท่าไหร่โอ้โหพลาดดอกนึงครับเมื่อกี้ อุ้ยโดนโคตรแรงโอ้โห พอโดนโคตรแรงครับแต่ไม่โดนนี่ก็ไม่ค่อยเป็นไรตอนแรกนึกว่า จะหลบมันได้ทุกดอกโดนไปดอกนึงครับโอ้โหเกือบล่วงทุกคน เลือดเสียหายเกือบครึ่งได้แล้วครับตอนนี้ เนสซี่ แล้วก็ฝั่งนู้นอะไรอีกไอตัวนี้จับไม่ได้นะครับ Sunken Rhizictis งั้นเดี๋ยวเอาบาซิโลซอรัสต่อเลยครับ จริงๆเอาเวล200ก็พอมั้งเนี่ยเพราะว่ามันหิวยากมากเรียบร้อย ตอนนี้ปรับคูณการ tame นะครับ part นี้ก็ part สุดท้ายก็เลยปรับ tame ไว้ที่100เดี๋ยวลองดูก่อนว่า100เนี่ยจะจับ เลเวล600นะครับในการโจมตีไม่ใช่การโจมตีการใส่อาหารครั้งเดียวได้หรือเปล่า มาแล้วใส่ครับไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็พอกันที พอเป็นกันเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว มันใช้เวลาการหิวเนี่ย5 นาทีขึ้นเนี่ยผมว่าเพราะผมเคยจับมาหลายรอบแล้ว ตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งครับเลเวล336เดี๋ยวลองดูนะครับ จัดไปได้ครับโอเค ต้องใช้ที่ขี่เดี๋ยวแค่ว่ากันที่ขี่ของ Sunken เนี่ยส่วนใหญ่นะครับต้องใช้ โต๊ะ craft ของมันเองนะครับโต๊ะ craft ธรรมดาไม่ได้แต่มันก็เป็นบางตัว เดี๋ยวลองดูดิว่า Sunken มันมีกี่สายพันธุ์ พิมพ์คำว่า Sunken เข้าไป มีบาซิโลมีโมซาโอเคมีแค่2สายพันธุ์นะครับ โมซามี2แบบ ระหว่างรอนะครับเนสซี่นี่เราทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยอ๋อลืมใส่อาหารกูว่าแล้วมันยังไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โว้ยปลาจิ๋วมาเต็ม เนสซี่ชอบกินเนื้อพรามอาศัยครับ อุ้ยเรียบร้อยโอ้โห ไอปลาจิ๋วนะครับพารากีสกูฟิตนะครับเล่นเราม่องเท่งเลยครับผม มันอัดแรงว่ะ คือเกาะที่มันมีมาให้อะมันเป็นเกาะกากด้วยไงทุกคน แล้วนี่มันตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่มาเกิดใต้มหาสมุทรเลยนี่ว่ะ <laughs> กูมาเกิดยังไกลเลย เมาน้องส้มพอดีเลย ไปครับน้องส้มพร้อมแล้วครับ speed ช้ามากเลยน้องส้ม โอเคช่างมันก่อนตัวละครเลเวลเราได้นี่หว่า อ๋อเลือดเราน้อยด้วยอะเติมเลือดไปก่อนตอนนี้ ไป จุดที่เราอยู่เมื่อกี้มันไกลเปล่าวะ แต่น่าจะใกล้ๆกันแหละ เดี๋ยวค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ มันจะมีแสงสีเขียวอยู่แล้วไป ขึ้นมาก่อนน่าจะเป็นด้านหน้าโหตรงนั้นอะไรเนี่ยระยุมระยำกันเละเทะเลย เดี๋ยวขอไปดู airdrop ม่วงก่อน จระเข้ครับโอ้โห คือจระเข้ในแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะชอบเต้นรำมาก นี่อะไรแดงๆวะเนี่ย อุ้ยตัวนี้เท่ว่ะดูเท่มากอุ้ยแมงป่องแมงป่องทะเลจัดการก่อน เป็น sunken ด้วยครับตัวนี้ แล้วก็ด้านนี้คายหมดตีนี่มาดิมาดิ เอาไว้ไม่ได้แล้วเว้ยมันโหดครับจระเข้พวกนี้อันตราย เรียบร้อยเคลียร์ข้างหลังตัวนึง ข้างหลังนี้ต้องไปฆ่าก่อนมาโขกหัว ถ้าโขกหัวนี่จะแรงมากเอารอเฉยๆพอ วนเหรอวนเหรอเดี๋ยวรอมาครับรอมาครับเขกหัวนี่เรียบร้อย ถ้าเขกหัวนี่โคตรแรงมาก เดี๋ยวฟาร์มอันนี้ดูดิได้อะไรเนี่ย นี่ได้หินนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าได้คิตตัน ในนี้มีอะไรบ้าง มี kibble ครับแต่เป็น kibble ธรรมดา มันไม่ใช่เป็นแบบพวกแบบ simple ถ้าเป็น simple นี่ บางทีมันจะใช้จับได้หลากหลายอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปด้านไหนด้านนู้นเจอแล้วครับ up speed โอเค นี่ไปเลยครับ เดี๋ยวต้องจัดการปลาให้หมด ปลาจิ๋วนี่ทำไปทำมาแม่งโหดใช้ย่อย อุ้ยมากันเต็มเลยครับนั่นอะไรมาเนี่ย บาซิโลเอาบาซิโลได้2ตัวนี่หว่า มันน่าจะกำลังจัดการปลาจิ๋วกันอยู่ ผมจะเอาไงดีวะเนี่ยต้องให้มันไปทางอื่นก่อน เดี๋ยวแยกไปก่อนแยกไปด้านนู้นก่อนไป ไปหลบไป ผมว่ามันต้องตีไอ้แบบปลาจิ๋วนี่ไม่โดนแน่นอนเลยนะครับ ถ้ามันตีโดนป่านี่มันต้องตายแล้วมันไปลุมตอดเนสซี่ ซึ่งผมจะไปใส่อาหารก็น่าจะใส่ยากอยู่ครับโอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย ลำบากนะครับตอนนี้โอ้ข้างล่างมากันเต็มเลยมังเงกดิครับโอ้โหเยอะเกิน เรียบร้อยครับเคลียร์ไปก่อนชุดหนึ่ง ต้องใส่อาหารช่วงนี้นะครับน่าจะพอได้ อุ้ยอาหารไม่พอนี่หว่าอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ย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 โอ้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 อุ้ย ไม่มันตอดแป๊บเดียวจริงว่ะโอ้โหทุกคนตอนนี้เราเจอแบบงานหินและคือ เมื่อกี้ผมกลับมาเอานะครับแล้วก็พยายามจะไปฆ่าปลาจิ๋วนั่นมันก็สามารถที่จะกัดทะลุระหว่างเราขี่สัตว์ได้เลยครับอันตรายมาก ซึ่งตอนนี้ทางเดียวคือผมจะต้องเก็บ ซากตัวละครมาให้ได้ก่อนโอ้ยมาแล้วโอ้โห มาแล้ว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 เนสซี่นี่ไม่สนแล้วตอนนี้จัดไอปลาจิ๋วนี่ก่อนไปจัดไป กัดโดนยากด้วยนะไม่ใช่จะกัดโดนง่ายๆโอเคเรียบร้อยตรงนี้เคลียร์อันต่อไปนี่มึงโดน นี่ซากเห็นกระเป๋าแล้วนะครับ วุ่นวายมากเกลี้ยงอย่างวะเนี่ยน่าจะเกลี้ยงแล้วมั้งโอเค แต่ว่ากระเป๋า มันของอันไหนน่าจะเป็นของอันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้ตายหลายรอบอันนี้มีแค่ kibble ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นอันนี้นี่ใต้นี้มีอยู่ลูกหนึ่งนะครับกระเป๋า นี่แหละอันนี้แหละเอ้ยเจอแล้วเว้ยโอเค อาหารเมื่อกี้มันกินไม่พอเพราะเลเวลมันสูงมากใส่ครับใส่ดูดิมึงจะพอไหมขนาดนี้ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับตอนนี้ ได้ยังไกลได้แล้วครับทุกคน เร็วหน่อยเร็วหน่อยเรียบร้อยมา เนสซี่กูได้แล้วมึง ใส่กอก่อนไอ้กอสีฟ้านี่แม่งไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ดีอะไรเลย อ่ะใส่เป็นถุงมือไปแล้วก็ทีนี้เราต้องพาทุกตัวนะครับกลับกันได้แล้วไป โอ้โหโดนเล่นกันซะยับเลยนะวันนี้ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่เราต้องจับนะครับในแบบนี้ก็คือโมซาซอครับผม เป็นโมซาซอแบบ sunken แล้วก็กระเบนนี่จริงๆก็เป็นของ sunken น่าจะเอาด้วยเหมือนกัน กลับทางไหนกลับทางนู้นโอ้โหเยอะมากเลยนะครับเนสซี่สีอย่างสวยดูข้างบนมันเป็นสีเขียวว่ะโคตรแจ๋ว เอามาตามมาตามมาครับเดี๋ยวมาจอดริมนี้ดีกว่า เปลี่ยนฝั่งนิดนึงทางนี้มันจะขึ้นแบบง่ายกว่าโอเคไปเลยครับ มาครบไหมครับมานี่ เฮ้ยเหมือนขาดนะ รู้สึกเหมือนจะขาดเป็นบาซิโลซอรัสเดี๋ยวเราต้องมาขี่ตัวอื่นแทน ตอนนี้ผมต้องผลิตที่ขี่ของเนสซี่มาก่อน ซึ่งที่ขี่ของเนสซี่ค่อนข้างที่จะผลิตง่ายนะครับเพซิโอซอ อันนี้ป่ะใช้ซีเมนต์นะครับซีเมนต์65ซีเมนต์ใส่ไป100เดียวพอแล้วก็ไฟเบอร์หนัง silica pearl ครับ ไฟเบอร์มีใส่เข้าไปแล้วก็หนังมีเยอะลำดับสุดท้าย silica pearl ครับโอเค นี่ได้แล้วของเนสซี่ เดี๋ยวพอได้ของเนสซี่เราก็ต้อง ไปจับโมซาซออีกตัวหนึ่งแล้วก็ผลิตที่ขี่โมซาซอด้วย จริงๆเราเตรียมที่ขี่โมซาซอไปด้วยเลยก็ดีนะ เดี๋ยวดูเหล็กก่อนเหล็กได้เท่าไหร่ละอุ้ยเหล็กพอแล้วโอเค อาจจะขาดเป็นไฟเบอร์นะครับซีเมนต์300พอแล้วก็ไฟเบอร์น่าจะขาดเอาหนังไปก่อน หนังมีครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเหล็ก เหล็กตอนนี้มีพอ ทีนี้ silica pearl ใช้100ใส่ไปเลยอ่ะเหลือไฟเบอร์ ไฟเบอร์เกี่ยวเอา ไม่ต้องกลับไปกลับมาอยู่เดี๋ยวพอจับโมซาซอได้ก็จะขี่กลับมาพร้อมกันนะครับกับเนสซี่ เรียบร้อยพอแล้วครับใช้ไม่เยอะเมื่อกี้ ลำดับสุดท้ายเติมไฟเบอร์อีกอย่างหนึ่งมันจบจริงๆรู้สึกว่ามันจะมีไอตัว Sea Scale อันนี้ไม่ใช้แทนกันได้ไหม ไม่ใช่ Sea Scale Sea Glass พูดผิด ลองดูนะครับเฮ้ยใช้ได้นี่หว่า จัดมาเลยแล้วอันนี้อะไร อ๋ออันนี้ของไอตัวสเปียนาเรามีแล้วเรียบร้อยไปที่ขี่โมซาพร้อม ทีนี้ก็แค่ไปหาอย่างเดียวครับ เฮ้ยอะไรตามมากัดเนี่ยกูได้ยินเสียงตีอยู่เนี่ยตัวอะไรวะ กัดใครอยู่เนี่ยโอ้ไอ้นกตัวนั้นมันนักเลงว่ะไอ้นกจิ๋วอะ ที่มันให้โพลีเบอร์นะครับปกติมันก็ไม่ได้นักเลงนี่หว่านี่ปลาจิ๋วมาแล้วครับอันนี้ฆ่าได้ปะเนี่ยอันนี้ตัวชิชิด ตัวชิชิดนี่ให้สเกล ข้างบนนี้คล้ายๆของเราแต่ไม่ใช่เมื่อกี้ของเราน่าจะอยู่ด้านนู้น เปิดสแกนหาโมซาครับ โมซามีไหมแถวนี้ โมซาโมซา โมซาเฮ้ยด้านนี้ปะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆตัวใหญ่ๆ อ๋อนี่ปลาแบบปลาวาฬครับไม่ใช่ครับผม ข้างหลังนู้นก็เป็นเนสซี่ นี่ไอตัวให้ออกซิเจนเราอยู่นี่นะครับแล้วก็บาซิโลอยู่นู่นกำลังหาทางเดินทางกลับบ้านอยู่ โมซาไม่เห็นเลยว่ะ น่าจะต้องลงไปลึกปะเนี่ย อุ้ยข้างล่างนี้มีแต่ไอปลา น่ากลัวไอปลาสกูอะผมเรียกว่าปลาสกูดีกว่า นิซ่าเนสซี่ตายครับขอกินนะโอเค เรียบร้อย เมื่อกี้ตอนแรกผมจะขี่เนสซี่ไม่ใช่เหรอว่ากูมาขี่ฉลามได้ไงวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร <laughs> คล่องตัวกว่าเดี๋ยวเข้าไปขี่ช่วงท้ายก็ได้เนสซี่ โมซาอยู่ไหนอะ โมซาหายากเนี่ยเจอแต่เต่า ข้างล่างนี้ก็แก๊งเนสซี่ครับแจมนะครับ เนี่ยมันจะมี sunken manta หรือว่า sunken กระเบนด้วย ไม่มีเลยเหรอ อุ้ยพอจะมาหาจับ หาไม่เจอ ข้างหน้านู้นไอเต่าอีกแล้ว หายไปไหนหมดวะ วันนี้เนสซี่เยอะแต่โมซาไม่มี โอ้ย งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนแล้วกัน เนี่ยหาไม่ได้จริงด้วยทุกคน อาจจะต้องเปลี่ยนแดนไหม อาจจะต้องไปแดนที่แบบลึกมากกว่านี้ งั้นเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นเนสซี่ไปดีกว่าครับเพื่อความโหดที่มากขึ้น โอเคขึ้นเลยแล้วกัน บ้านเราทางฝั่งไหนเนี่ยโอ้โหออกมาไกลมากน่าจะเป็นด้านนี้โอ้โหตรงนี้สัตว์เยอะมาก แต่ในแมปนี้ไม่ว่าสัตว์จะเยอะขนาดไหนมันก็ไม่แหลกนี่คือข้อดีของมัน กลับมาแล้ว เดี๋ยวมาดูเนสซี่กันนะครับว่าเวลาดูข้างบนสวยหรือเปล่า ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งใส่ที่ขี่พร้อม เดี๋ยวดูครับทีนี้นี่ข้างบนหูสวย หูลวดลายมันแบบว่าโคตรเท่นะครับ เป็นลายที่เท่มากๆดูดิ พอมาเรียงกันอย่างนี้นี่ถือว่า มันดูดีดูเด่นเหลือเกิน ของ Sunken นี่สวยทุกตัวเอาไปเดินทางกันเลยครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเราแบบผลิต speed costume มันจะช่วยได้เยอะ อ๋อจำได้แล้วแบบนี้ไม่ได้ลง speed costume มาด้วยว่าเดี๋ยวเติมเลือดไปก่อน เติมเลือดไปตอนนี้เราปรับการรีเลือดนะครับ มันเลยจะรีเลือดไวแล้วไม่เหมือน part ก่อนแล้วก็ damage อยู่ที่ 7,099 เดินทางครับเดินทางเฮ้ยกูติดไอ้นี่ โจมตีไม่ได้ข้อเสียคือถ้าไม่ได้อยู่ช่วงหัวเนี่ยจะตีใครไม่ค่อยโดนแล้วก็ลอยตัวลำบาก ปกติมันจะขึ้นเหนือน้ำนี่ลำบากกว่าตัวอื่นนะกิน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 นี่ การกัดมันจะแบบซอยหัวถี่มาก <laughs> ไปไปหาโมซากันเว้ย เดี๋ยวเราจะออกซ้ายครับออกไปดูด้านซ้ายเผื่อด้านซ้ายจะมี สแกนดูคร่าวๆตรงนี้ไม่มีครับ ไม่มีไปต่อครับผมข้างหน้าใช่ไหมข้างหน้าบาซิโลครับไม่ใช่โอ้โหเสียดายครับกินเลยครับกินเลย กินไม่ได้ครับมันไม่ตายครับงั้นมากินพวกเดียวกันเองดีกว่าขึ้นมาครับขึ้นมาโยกหัวโยกหัวเรียบร้อยเสร็จอัด damage ให้กระชูด damage มันต้องกระชูด ตามหาโมซากันต่อ ยังไงก็ต้องหาได้อยู่แล้ววันนี้แน่นอนนี่ ตอนนี้หลังจากที่ damage มันมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากัด ทีเดียวตายนะครับมันก็จะฟาร์มเนื้อมาเลยแบบอัตโนมัตินั่นเองทุกคน อุ้ยตรงนี้มีอีกหลายสีสวยๆเต็ม ข้างล่างกระเบนกระเบนไม่เอากระเบนมันจับยังไงแล้ววะ ไม่ได้จับกระเบนนานแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ จับ passive หรือไง อ๋อเป็นทีม KO กิน Angler Gel ครับ นี่โดนฉลามกัดเลือดสาดเลยฉลามนี่พักนาเซียชัวร์นี่กินสบายแล้วตอนนี้เราไหวแล้วครับไม่เหมือนตอนก่อน แต่มันยังกัดเนี่ยเลือดสาดไหมเราเสียเปรียบอยู่ดี ข้างหน้ากินให้หมดครับ มีสไปโนโหว่ายน้ำเล่นบายใจด้วย สีมันก็ไม่ได้มีแค่สีแบบ เขียวๆนะสีส้มสีแดงสีฟ้ามีหมดเลยเว้ย มีหลายสี โมซาหายไปไหนหมดวะเนี่ย หาไม่ได้จริงๆแล้วว่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูสไปโนข้างบนครับสีสวยเหลือเกิน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้สีอย่างแจ่ม น่าจะเป็นตัวธรรมดาสีขาวดำอย่างนี้ปกติไม่มีแสดงว่าเป็นตัวของพักนาเซียชัวร์ แน่นอนครับลองฆ่าดูครับเดี๋ยวชื่อมันจะได้ขึ้นมาฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันกัดโดนไหมโดนเลเวล358ส่วนเนสซี่ตัวนี้น่าจะลำบากเดี๋ยวอยู่เฉยไม่งั้นจะตีกันไม่ค่อยโดนต้องอยู่นิ่งๆไว้ครับตีแบบนี้นี่โดนเรียบร้อยโอ้โห เวล600กว่าครับโคตรเยอะ ทีนี้ต้องเติม speed แล้วครับ speed ไป131เพื่อเพิ่มความไว ในการไปตามจับโบซาซอข้างหน้านี้จับไม่ได้ครับ เสียดายนี่ไงเจอแล้วพี่น้องโอ้โห กว่าจะหาเจอ เอาละเริ่มจับกันเลยยิงโดน โดนไปครับมาโอ้โหเมื่อกี้เฉียวหาง passive เดซี่ไปก่อนเอาหนีนะครับหนีแล้วครับผมแสดงว่าเลเวลไม่เยอะยิงอัดเข้าไปล่วง ค่าสลบเท่าไหร่เนี่ย ค่าสลบแค่ 20,000 ครับเลเวลแค่112มีหนามแหลมด้วยนะครับลวดลายเท่ทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวใส่เนื้อ ชอบกินเนื้อเอาเนื้อเอ้ยเนื้อหมดนี่หว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาที่เนสซี่ก็ได้เนสซี่ดีกว่าเนสซี่เมื่อกี้ฆ่ามาเยอะ น่าจะได้มาเพียบ นี่ไงเนื้อ prime ก็มีโอเค เนื้อ prime นี่แหละมันชอบนะครับที่สุดแล้วในบรรดาเนื้อที่หาง่ายเพราะว่าใน map นี้ไม่มีแกะ ถ้ามีแกะก็ใช้เนื้อแกะไปนะครับ เอาละใส่อาหารกันน้องได้เวลากินข้าวกันแล้ว โอเคเนื้อเอาอยู่นี่ใส่ ขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยครับนี่ขนาดคูณ100อันเดียวยังไม่อยู่เลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูความโหดนะครับของอสูรกายใต้มหาสมุทรกันดีกว่า คือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องขึ้นมาดูด้านบนก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างหู ข้างล่างเป็นสีเขียวประกายครับส่วนด้านบนเป็นสีส้ม คือมันผสมผสานกันออกเป็นสองสีว่ะ ดูดีครับดูดีมากเนี่ยเราดูอย่างนี้เท่มากเลยโอ้โหแจ๋ว ผมชอบการว่ายน้ำของมันมากมันเป็นการว่ายที่ดูมีบารมีที่สุดแล้วมากินครับกินไล่กินให้หมดตาย แล้วก็เติม damage ให้สุดนะครับ damage ไป 14,400 มาจัดให้เนสซี่เนสซี่นี่น่าจะตายยากอยู่นะครับตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อง่าผัวครับ Sunken Resistance เข้ามาเข้ามา ง่าผัวง่าผัวล่วงนี่ มันเนี่ยทีนี้กลับไปที่เดิมครับ เพราะว่าเราจะต้องกลับไปค่ายพวกที่มันอยู่ตรงนู้นเยอะๆเดี๋ยวเรามาพาเนสซี่เรานะครับไปด้วย เมื่อกี้จอดไว้ตรงไหนเนสซี่อยู่นี่ เอาไปตามนี่ถ้าไม่มีกล้องสแกนนี่กูลำบากแน่ ข้างหน้านี้บาซิโลซอรัสครับผมงาบไปโดนครับแต่ไม่ตาย ค่อนข้างเลือดเยอะอยู่เหมือนกันนะบาซิโลซอรัสเดี๋ยวให้เนสซี่จัดแล้วกัน ตามมาไหม ตามมาช้าครับตามไม่ทันแน่นอน งั้นขอไปตัวอื่นเลยแล้วกันตัวไหนกัดทีเดียวไม่ตายสิวแล้วครับงาบตัวเล็ก นี่แหละเขาเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กมันต้องโหดแบบนี้ เดินทางต่อ นี่อะไรเต็มไปหมดปลาจิ๋วเหรอนี่ปลาแทงครับปลาแทงนี่กิน ไอ้หลามหัวค้อนเก็บกวาดให้หมด เนสซี่มาพอดี เมื่อกี้ตรงไหนที่เป็นท่าเทียบของบ้านเราวะเนี่ย ไปด้านนู้นก่อนดิอย่ามาปิดตูด ท่าเทียบเราน่าจะต้อง มาทางฝั่งนี้ ต้องไปอ้อมนิดนึงครับถ้าจำไม่ผิด ทีนี้เราจะพาทุกตัวกลับไปจอดที่ท่านะครับเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของแมปนี้ เดี๋ยวไปต่อโปรเจกต์ถัดไปครับรับรองว่าสนุกกว่านี้แน่นอนเลเวลได้มาอีกเท่าไหร่เดี๋ยวลองเติมเลือดไป 335,900 ลุยต่อเก็บกวาดใต้น้ำนะครับ ข้างหน้านี้โอ้โหเพียบปลาเพียบกินให้หมดกินให้หมด กินไปให้หมดกินไปให้หมดโอ้โหโดนล้อมครับโดนล้อม อุ้ยมันมี skill ล็อกด้วยทำให้เราโจมตีมันไม่ได้ครับตอนนี้ ยังไงวะเนี่ยนั่นไงท่าที่มันนับถอยหลังกันน่ะ เราจะตีสวนมันไม่ได้ครับผม อุ้ยใช้ได้อยู่ดีว่าน่าจะเป็นท่าหัวโขกพอโขกแล้วมึนน่ะ มาเด้มาเด้มาเด้เอาดิสู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ยหูมันสู้อ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันจะให้เราตีมันฝ่ายเดียวครับมันสู้ยิบตาครับผม เรียบร้อย ทีนี้เอาโมซาเรานะครับไปเก็บ เข้าที่เข้าทาง นี่ไงเขตบ้านเรา แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปพาเนสซี่มาจอด เราจะจอดให้สวยนะครับตรงนี้ เรียบร้อยบาซิโลซอรัสมาแล้วแต่ที่ขี่ไม่มีเดี๋ยวผมไปเอาเนสซี่มาก่อนนะครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เนสซี่ก็กลับมาถึงที่บ้านเราแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นอันปิดโปรเจกต์นะครับ ARK Sunken City ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรานะครับไปต่อกันโปรเจกต์หน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครครับผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ